บอม มาได้จังไดนี่ เดี๋ยวแม่มันก็เห็นดอก
ก็เขาคิดฮอดแปมเนาะ
แปมบอกแล้วแม่นบ่ว่าถ้าแม่เราอยู่บ้านอ่ะอย่ามา
นี่เฮาก็คบกันมาสิปีหนึงแล้วเด้เฮาต้องหลบๆซ่อนๆอีแม่เราไปฮอดยามใดอะบอมว่ามีอยู่ทางเดียวที่เฮาสองคนสิคบกันต่อได้เฮาต้องหนีไปอยู่นำกัน
ฮะ
กูบอกมึงจักเทื่อแล้วว่าอย่าไปติดต่อมันอีก
แต่ว่าแปมฮักบอมอีหลีเด้
เออคันมึงเว้าแบบเนี่ยมึงเก็บเสื้อผ้าไปอยู่น้ำมันเลย มึงสิไปหักกันอยู่ใส่มึงก็ไปเลยบ่ต้องมาอยู่น้ำกู
เออ ถ้าแม่เว้าแบบเนี้ยแปมไปก็ได้
แปม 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 แปม
บอม มาได้จังไดนี่ เดี๋ยวแม่มันก็เห็นดอก
ก็เขาคิดฮอดแปมเนาะ
แปมบอกแล้วแม่นบ่ว่าถ้าแม่เราอยู่บ้านอ่ะอย่ามา ถ้าสิมาต้องมามื้อแม่เราบ่อยู่ แปมว่าบอมกลับไปก่อนไป แปมบ่อยากมีปัญหา
แปม นี่เฮาก็คบกันมาสิปีหนึงแล้วเด้ เฮาต้องหลบๆซ่อนๆอีแม่เราไปฮอดยามใดอะ
สิให้แปมเฮ็ดจั่งใดล่ะก็แม่แปมเพิ่นบ่มักบอมเนาะ
อืม ก็แม่นตัว บอกมันจนเนาะ แบบนี้ มีหวัง เฮาคงบ่ได้อยู่นำกันแท้ละ
บอม บอมอย่าเว้าแบบนี้เลย แปมสัญญาเด้อว่าแปมอะสิไปเว้ากับแม่ แปมเชื่อว่ามื้อหนึ่งอะแม่เลาสิเข้าใจความรักของเราสองคนแน่นอน
ยามใดล่ะแปม เฮาคุยกับอีแม่ตั้งบักหลายเทื่อแล้ว เราก็บ่เคยยอมรับในตัวบอมเลยบอมว่ามีอยู่ทางเดียวที่เฮาสองคนสิคบกันต่อได้ เฮาต้องหนีไปอยู่นำกัน
ฮะ หนีออกจากบ้านเลยติ
แม่น หนีไปอยู่นำกันสองคน บ่ต้องห่วงเด้อเดี๋ยวบอมสิดูแลแปมเอง บ่ซั่น อีแม่กีดกันเฮาอยู่แบบนี้ล่ะ
เออ แต่ว่า
อีแปม
แม่
กูบอกมึงจักเทื่อแล้ว ว่าอย่าไปติดต่อมันอีก มึงเป็นหยังคือบ่ฟังแม่แน่
แม่ แปมขอโทษ แต่ว่าแปมฮักบอมอีหลีเด้
ฮักติ ฮักแล้วมันกินได้บ่ มึงก็เบิ่งแน่ จนก็จน งานการก็บ่หาเฮ็ดหาทำมื้อมื้อนึงกูเห็นแต่มันยางเลาะบ้านกินเหล้ากินยาหาเรื่องคนไปทั่ว
เอาแม่ ถึงผมสิเป็นจังใดอะ แต่ผมก็ฮักแปมเด้ แม่อย่ากีดกันซุผมเลยเด้อ
มึงบ่ต้องมาเอิ้นกูว่าแม่ กูบ่แม่นแม่มึง อีแบม เข้าบ้านเดี๋ยวนี้
แม่พอได้แล้ว แปมสิบ่ไปไสทั้งนั้น ชีวิตเป็นของแปม แปมขอเลือกเองได้บ่
อ๋อ มึงเว้าแบบนี้ติ เว้าอยู่เดี๋ยวนี้มึงสิเลือกมันติ มึงบ่ฮักแม่แล้วบ่
แปมก็ฮักแม่คือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าบอมก็คือความสุขของแปมคือกันน่ะ แปมก็แค่อยากอยู่กับคนที่แปมฮัก
เออ คันมึงเว้าแบบเนี่ยมึงเก็บเสื้อผ้าไปอยู่นำมันเลย มึงสิไปฮักกันอยู่ไสมึงก็ไปเลย บ่ต้องมาอยู่นำกู
เออ ถ้าแม่เว้าแบบเนี้ยแปมไปก็ได้
อีแปม
ต่อไปเนี่ย แปมสิบ่ยอมให้แม่มาบังคับขู่เข็ญอิหยังแปมอีกแล้ว ถ้าแม่กีดกันความฮักของแปมอ่ะ แม่ก็อยู่คนเดียวไปเลย ป้าบอม
โอ้ยเนาะ อีลูกบ่มักดีเอ้ย ไปเลย มึงไปแล้วมึงบ่ต้องมาเหยียบเฮียนกูอีก
แปมบ่ต้องคิดมากเด้อ แปมตัดสินใจแบบนั้นล่ะถูกแล้ว เราสิได้อยู่นำกันไปตลอดไง
แต่แปมก็เป็นห่วงแม่อะบอม ตั้งแต่น้อยฮอดใหญ่อะ แปมบ่เคยห่างแม่เลยเดะ
แปมบ่ต้องเป็นห่วงดอก ชีวิตไผชีวิตมัน แปมเองก็ใหญ่แล้ว แปมสิทนอยู่ให้เลาบังคับแปมแบบนั้นไปตลอดบ่ได้ดอก เรามาสร้างอนาคตไปนำกันดีกว่า
อืม แต่ว่าบอมอะ ห้ามถิ้มแปมเดะ เพราะแปมอะ เหลือแค่บอมคนเดียวแล้ว
ครับ
เออ เฮ้ยเพียง กูได้ยินข่าวว่าอีแปมนี่มันหนีตามมึงมาแม่นบ่วะ
ระดับกูนะ บ่มีพลาดอยู่แล้วเว้ย
โอ้ มึงเฮ็ดจังไดวะมันคือยอมมากับมึง ปกติอะแม่มันหวงคือสิตายนี่
มันสิเป็นยากอีหยังโง่ๆคือจังอีแปมอะนะ กูเว้านิดอ้อนหน่อยมันก็ค่อยตามกูมาแล้ว <laughs> สงสารแม่มันวะ กีดกันพวกกูดีนักสุดท้ายก็ได้อยู่ผู้เดียว <laughs>
โอ้ย เออ แล้วมึงสิคบกับมันเนี่ยได้โดนส่ำใดวะ คันมึงเฮ็ดจั่งซี้ ผู้สาวในสต็อกมึงอะเขาสิบ่หนีเบิดติ
บ่วะ อีกบ่โดนกูก็เบื่อมันละ ไปเข้าไปกันดีกว่า พอดี กูนัดน้องบีมเขาเอาไว้วะ มา
ปาดบอม มึงนี่แน่นอนอีหลีเนาะ ขนาดมีผู้สาวเป็นโตเป็นตน มึงก็ย่างควงผู้อื่นได้หน้าตาเสยเลยว่ะ โอ้
มันสิเป็นหยังวะ ชีวิตกับชีวิตกู มันคือความสุขของกู เรื่องอหยังกูต้องไปจมปากกับคนคนเดียววะ แม่นบ่ครับน้องบีม
แม่นจ้ะไอ้บอม สมัยเนี่ยมันบ่มีแล้วล่ะผัวเดียวเมียเดียวน่ะ คนส่วนมากเขาก็คบซ้อนกันทั้งนั้นล่ะ โดยเฉพาะ คนหล่อๆแบบไอ้บอม สาวๆคนใดสิกล้าปฏิเสธลงล่ะ
หืม ปากหวานแบบเนี้ย เดี๋ยวแรกเนี่ยไอจัดชุดใหญ่ให้เลย
แม่ แม่มีอคติอย่างกับบอมหนักหนา แปมว่าเห็นว่าบอมสิเป็นคนมาดีบ่องใดเลย
ก็มันจน แม่ย่านมันดูแลลูกแม่บ่ได้
ก็แค่จน คนเฮามันเลือกเกิดบ่ได้ที่แม่ แปมคงสิบ่ไปตัดสินบอม เพียงเพราะบอมจนดอกเด้อ
ไอ้ที่แม่เว้าเนี่ยก็ย้อนแม่เป็นห่วงมึง แม่ย่านมึงลำบาก
แม่ แม่ไม่ต้องมาห่วงแปมเลย แปมอะเสื้อมันในตัวบอม
แต่แม่ได้ยินข่าวว่ามันเจ้าสู้บักคักเลยเด้อลูกบักกันเนี่ย
แม่ไปได้ข่าวมันแต่ใสผู้ใดเว้าใสเอาหลักฐานมาเบิ่งแม่ แม่อย่ามาใส่ร้ายป้ายสีบอมแบบนี้เด้อแปมบ่มัก แม่ แปมขอโทษ ตอนนี้แปมหูแล้ว ว่าแม่หวังดีกับแปมที่สุด แปมบ่น่าเสือคารมผู้ชายชั่วๆแบบนี้เลย
อ้าว
บอมเป็นหยังเฮ็ดแบบนี้
แปม
สสสวยแล้ว เอ่อบอม เดี๋ยวกูไปก่อนเด้อ
อีผู้หญิงคนนี้มันเป็นไผ
เป็นไผเราสิเป็นหยังมึงอย่ามาขืนอีกับกูเด้อกูบ่มัก
อีผู้หญิงหน้าด้านมีปัญญาหาผัวเองติตั้งแต่มาหยาดผัวเนินนี่
อันนั้นก็ซอยบ่ได้เพราะว่าไอ้บอมน่ะเรามาจีบกูก่อนเอง
แปม อย่าไม่เห็ดโตแบบนี้เด้อ
มึงอะเพื่อนบักบอมใส่มึงสัญญากับกูว่ามึงสิหักกูคนเดียวไปอย่างมึงเห็นแบบนี้ ที่ก็ยอมหนีนะมึงมานี่ ก็เพราะกูเชื่อในตัวมึง แล้วไปอย่างมึงเห็นกับกูแบบนี้
ไผบอกมึงอยากโง่ตามกูมาเองวะฮะซอยบ่ได้ กูบ่ได้คิดสิจริงจังกับมึงแต่แรกอยู่แล้ว กูก็แค่อยากสิหลอกฟันมึงเล่นๆซื่อๆเข้าใจบ่ แล้วตอนเนี่ย กูก็มีคนใหม่ที่งามกว่า และก็แซ่บกว่า ไป มึงที่ไปไสก็ไปได้ไป เอ้อ โอ้ย
ไปอย่างมึงบอกหมามาแบบนี้วะ ไหนบอกว่ามึงสิมาถิ่มกูไงแล้วกูจะไปต่อตั้งไหนล่ะ
พุ่นกลับไปหาแม่มึงพุ่น แม่คนที่หักมึงอีหลีพุ่น อย่ามาหลอกขอความรักจากคนอื่นได้บ่มันน่ารำคาญว่ะ
กับมึงทำลายครอบครัวกูจะพังทลายหมดแล้วอ่ะ มึงเด็กกูสงสารกลับไปสู่หน้าแม่กูได้ตั้งไหน
อันนั้นมันก็เรื่องของมึง ปะน้องบีมเข้าไปกันดีกว่าครับ
เดี๋ยวก่อนไอ้บอม ก่อนที่บีมจะไปอ่ะบีมขอตบมันขึ้นก่อนเพราะตั้งแต่ที่บีมเกิดมาบ่เคยมีไผได้ตบบีมฟรีๆจักเทื่อ
เอาเลยตามสบาย
มึงมานี่เลยมึงลงไป กล้าตบกูมันบ่ อีแป๊บ
แม่จ๋า แม่ขอโทษ ตอนเนี้ย แม่บ่เหลือผู้ใดแล้วอะ แม่บ่คิดเลยว่า คนที่แม่ฮักที่สุดนะมันสิหักหลังแม่มา บ่ซั่นอะ แม่คงสิบ่ถิ่มแม่มาแบบนี้ ถ้าชาติหน้ามีจริงอ่ะ ขอให้แบมได้เป็นลูกแม่อีกเด้อ
แปม
แม่
แปม เป็นหยังคือเหตุแบบนั้นลูก ถ้าแปมบ่อยู่แล้วแม่สิอยู่กับไผ
แม่จ๋า
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อ บ่ลืมพระคุณแม่
เป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้ลูกคือบ่กลับบ้านเฮา
ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสู่บาดย่างอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่นคิด
แปมละอายแก่ใจอะแม่ แปมบ่กล้ากลับไปสู่หน้าแม่ แปมย้านแม่บ่อยากเห็นหน้าแปมอีกอะ
คุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่าง
เป็นหยังคือคิดแบบนั้นล่ะลูก มันบ่มีพ่อแม่คนใดดอกที่สิให้อภัยลูกเจ้าของบ่ได้ ฮู้บ่ ว่าแม่ดีใจด้วยซ้ำที่อีหล่าหลุดพ้นจากคนชั่วๆแบบนั้นได้ อย่าคิดแบบนี้อีกเลยลูก กลับบ้านกับแม่ดีกว่าเนาะลูกเนาะ
แม่ให้อภัยแปมแล้วแม่นบ่
แม่บ่เคยเครียดให้อีหล่าเลย แม่มีแต่เป็นห่วง ที่แม่ห้ามบ่ให้คบกับมันเพราะแม่หวังดี แม่บ่อยากให้อีหล่าต้องเสียใจ แต่ในเมื่อมันพลาดไปแล้วก็บ่เป็นหยังดอกลูก เฮากลับไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่าเนาะ อย่างน้อยอีหล่าก็ยังมีแม่ ยังมีบ้าน ยังมีญาติพี่น้องคอยให้กำลังใจ บ่มีหม้องใดปลอดภัยเท่าบ้านเฮาแล้วล่ะ เชื่อแม่โลด กลับบ้านเฮากับแม่เนาะลูกเนาะ
จ้าแม่
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อบ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสุบาทยังอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่พึงคิดนำ คุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้
แม่จ๋า นี่จ้ายากระษัยเส้นตรามังกรดำ
ยากษัยเส้นตรามังกรดำ
แม่นจ้า ยาตัวเนี่ยซอยเรื่องปวดหลังปวดเอว ปวดตามคอเอ็น มือชาเท้าชา นิ้วล็อก เป็นกระดูกทับเส้นก็กินได้เด้อจ้า ผู้ใดที่มีอาการแบบนี้อยู่ อย่าทนปวดทรมานเด้อค่ะ มาลองสั่งยากษัยเส้นตรามังกรดำไปกินเบิงแปมรับรองเลยว่าซอยได้แน่นอน ผู้ใดปวดกินบ่โดนก็หายค่ะ พอหายแล้วหยุดกินได้เลยค่ะบ่มีผลข้างเคียง แปมการันตีค่ะ
ที่สำคัญปลอดภัยพร้อม เพราะมีส่วนผสมของสมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แถมมีทะเบียนยาถูกต้องตามกฎหมายพร้อมจ้า
คนที่เป็นโรคประจำตัวก็กินได้เด้อค่ะ กระปุกเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาท สามารถสั่งได้ที่ Shoppee Lazada ทางเพจหรือว่าจะทัก Line ก็ได้ หรือสิโทรหาแอดมินก็ได้จ้า
อย่าลืมซื้อมากินลองเบิงเด้อพี่น้อง เห็นผลตั้งแต่กระปุกแรกเลยเด้อจ้า
คันแม่นฮักก็อย่าใส่หน้ากาก คันสิมาเพื่อจากก็อยากฝากหัวใจ